สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย หลังจากที่ผมได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้ามีภาพเงาขึ้นมาครับ เป็นรูปล้อหลังแล้วก็ตัวสวิงอาร์มดูเหมือนผมจะวิเคราะห์ผิด เนื่องจากล่าสุดเลยทางเพจรถจักรยานยนต์ Honda ได้ปล่อยภาพออกมาแล้ว ซึ่งมากับธีมสีม่วงนั่นก็คือรถ Forza สามร้อยห้าสิบ โดยทางด้านใต้โลโก้ Forza จะมี plate ซึ่งผมซูมเข้าไปแล้วมันจะเขียนว่า Special Edition และโลโก้จะปรับเป็นสีม่วง โดยจุดนี้ครับจากที่ผมมองเลยก็คือมันน่าจะเป็นตัว Forza ที่ได้รับการ collab พิเศษอะไรบางอย่าง ซึ่งจะเอามาถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ในงานเปิดตัว Giorno Plus แบบ World Premiere ครั้งแรกในโลกพรุ่งนี้ ตรงนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนรอติดตามกันได้เลยครับ ทั้งในส่วนของตัว Forza สามร้อยห้าสิบ Special Edition ตัวใหม่นี้ แล้วก็ตัว Giorno Plus ที่จะมีการเปิดตัวใหม่ ซึ่งเราจะรีบไปอัปเดตกันตั้งแต่ในงานเลยก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ทั้งในส่วน YouTube นี้แล้วก็ตัว facebook dot com slash motorival เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตแบบ Real Time วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ